เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
ยายหนู อย่าเพิ่งท้อแท้สิลูก เราต้องสู้ ยายหนูของแม่ ไม่เคยท้อแท้นี่นะ
หนูทำเต็มที่แล้ว แต่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ หนูก็ต้องยอมรับไม่ใช่เหรอคะ
แม่เชื่อว่า ทุกอย่างต้องมีทางออกนะลูก
ไม่มีแล้วค่ะ ทุกอย่างมันจบแล้ว เราทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
แล้วฝันของลูกล่ะ ที่ลูกฝันว่า จะมาสร้างชุมชน สร้างงาน ดึงคนกลับมาพัฒนาบ้านเกิด หนูต้องทำต่อสิลูก
หนูจะทำอะไรได้ล่ะคะคุณแม่ ในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างตกเป็นของมูลนิธิ เราคงต้องกลับไปอยู่ในที่ของเรา แต่คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะดูแลคุณแม่เอง
ไม่มีใครต้องไปไหนทั้งนั้น ผมฝากให้ทุกคนช่วยดูแลแทนด้วย ผมคงอยู่อีกไม่นาน
โยงก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องอนาคตเลย เอาที่อยู่ตรงหน้าก่อน
ผมอยากให้ลูกหลานของเรา ได้รู้คุณค่าแผ่นดินที่บรรพบุรุษรักษาเอาไว้ แต่ ผมขาดคนที่จะสืบทอด ลำพังยายหนู ก็ไม่น่าจะทำได้ ต้องอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชนทุกคน
ครับ ผมจะทำให้เต็มที่ แต่ถ้าไม่สำเร็จ หรือว่าเกิดเหตุขัดข้องสุดวิสัย เราจะช่วยคุณหนูได้ยังไงครับ
ฉันเตรียมทางแก้ไขไว้แล้ว
ครับ ท่านมอบอำนาจให้ผมกับหลวงตาผาด ตัดสินใจว่า จะมอบที่ดินให้กับมูลนิธิ หรือมอบให้ทายาท เพื่อดำเนินการต่อไป ถึงตอนนี้ ผมเห็นความตั้งใจของคุณหนู ที่จะทำ เพื่อบ้านทุ่งสวรรค์ของเรา เพราะฉะนั้น คุณหนูก็อย่าท้อเลย ทำต่อไปเพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราเถอะนะถือว่าตาแก่คนนี้ขอร้อง
นะ ทำเพื่อพวกเราทุกคน
ค่ะพี่เทพ
เย้ เจ้านายไม่ไปไหนแล้ว เจ้านายอยู่กับจอมแล้ว เย้เย้เย้ จะไม่ไปไหนแล้ว
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ทำไมเขาถึงเพิ่งมาบอกล่ะ
คนพวกนี้มีอำนาจอยู่ในมือนะ ประชาชนคนธรรมดาก็ต้องกลัวบ้างแหละ
เครือข่ายอำนาจนะสิ เลวจริงๆ เป็นนักการเมืองก็ต้องรับใช้ประชาชนสิ
ใช่ ประชาชนก็ควรตรวจสอบนักการเมืองได้เช่นกัน
เก่งนะเนี่ย เรายอมรับ
เก่งขนาดนี้ จะยอมเป็นแฟนแล้วด้วยแล้วใช่ไหม
พูดอะไรเนี่ย
เขินแรงนะเนี่ย แต่เราก็ชอบ
บ้า
บ้าแล้วชอบไหมล่ะ
ชอบก็ได้
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
นี่เป็นข้าวปลอดสารพิษจ้ะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยจ้ะ จากบ้านทุ่งสวรรค์นี่
อืม
ปลูกเองกันหมดเลยนะจ๊ะ
เออเป็นไปได้ไหมครับถ้าเกิดว่าผมจะ ติดต่อขอให้ไปขายในห้างของผม
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก